สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะทำแบบง่ายๆนะครับแบบไม่มีแบบปั่นปูนนะครับ ก็จะใช้เป็นกะละมังตัดก้นนะครับจะเป็นกะละมังความกว้างอยู่ที่ห้าสิบนะครับ ความสูงจะอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะครับกะละมังใบนี้ เดี๋ยวเรามาขึ้นทรายก่อนเลยนะครับ ก็ใส่ทรายเข้าไปให้ เต็มในกะละมังที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ อัดเข้าไปให้เต็มแล้วก็ให้แน่นนะครับ เวลาเราขึ้นปูนจะได้ไม่ตกจะได้ไม่แตกนะครับ จะได้ขึ้นปูนง่ายๆนะครับ ครับพอใส่ทรายเข้าไปเต็มๆก็ใช้เกียงนะครับเกียงแบบยาวๆแบบนี้นะครับตบ ให้แน่นนะครับ ครับพออัดทรายแน่นเสร็จก็มายก กะละมังออกนะครับ หมุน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 นะครับจะได้เรียบๆนะครับ ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งตรงก้นกระถางกันนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่มีแบบ ทำกระถางปลูกต้นไม้นะครับ แบบปั่นปูนนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เราก็สามารถใช้กะละมังเล็กกะละมังใหญ่หรือว่าไม่ใช้กะละมังก็ได้นะครับอันไหนก็ได้ อยากได้ทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าทรงไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มา ผมใช้น้ำมันพืชนะครับ เทรอบตรงแผ่นที่เราใช้ทำนะครับ เพื่อ ไม่ให้ปูนติดแผ่นนะครับ เวลาเรา แกะออกเวลาเราทำเสร็จ แห้งแล้วจะได้ไม่ติดนะครับ ครับเสร็จแล้วก็มาใช้น้ำปูนนะครับ ก็จะเป็นน้ำปูนเค็มนะครับ เทให้ทั่วเลยนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นปูนรอบแรกนะครับ การทำแบบนี้เราต้องใช้จินตนาการเรานะครับ ถ้าใครจินตนาการดีจินตนาการ นี้ก็จะได้ออกมาสวยๆนะครับ ใบเดียวในโลกนะครับ เพราะว่าไม่สามารถทำแบบเดิมได้ ครับราดปูนให้ทั่วเลยนะครับ ผมจะผสมเป็นน้ำนะครับ เทใส่ให้เต็มไปเลยครับ อันนี้ก็ ครับเทปิดก้นด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้เกียงนะครับ ปาดให้เรียบๆนะครับ พอใช้เกียงปาดเรียบเสร็จเราก็จะ ใส่ลวดครับ ใส่ลวดแล้วก็ใส่เหล็กนะครับ เพื่อป้องกันการแตกนะครับ ผมใส่ลวดตรง ขอบปากกระถางนะครับ ไปหนึ่งเส้น แล้วก็ใส่ด้านข้างเข้าไปสี่เส้นนะครับ แล้วก็ตรงก้น อีกเส้นหนึ่งนะครับ ครับ ก็พอใส่เสร็จแล้วก็ ผสมปูนนะครับ คราวนี้จะเป็นใช้ปูน ผสมทรายครึ่งต่อครึ่งนะครับ ลงไปรอบสองนะครับ คราวนี้จะเป็นรอบที่สองแล้ว ใช้เกียงนะครับ ปาดนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ ไม่เต็มแล้วก็ใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปครับ ปูนใส่ปูนเพิ่มเข้าไปแล้วก็ปาดลงมาให้เต็มนะครับ ครับหลังจากที่ใส่ปูนเต็มเสร็จเราปล่อยให้ปูนเขาหมาดๆนะครับ เราก็เอา เกียงนะครับมาปาดขึ้นนะครับ ครับ ครับหลังจากนี้ก็ พอปล่อยทิ้งให้หมาดๆแล้วก็เราก็มาตกแต่งนะครับ ผมก็จะใช้เป็น ปูน ไม่ได้ผสมทรายนะครับ ผสมเสร็จแล้วก็มาใช้มือทำแบบนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละท่านนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็มาทำขากระถางกันครับ ก็จะใช้ปูนวางแบบนี้นะครับ แล้วผมจะมีเป็น ท่อ พี วี ซี นะครับ ก็เอามาตัดขึ้นเป็นรูป เพื่อที่จะทำ ขากระถางนะครับ ครับ ใช้ท่อ พี วี ซี เป็นแบนนะครับ แล้วก็มาตัด ครับ ขูดแบบนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราปล่อยทิ้งไว้ให้หมาดๆนะครับ เราก็จะผสมปูนนะครับ เอาเอาเนื้อปูนนะครับ มาผสมให้เป็นน้ำนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอามาราดลงตรงขากระถางนะครับ แล้วก็ใช้ แบบที่เราเตรียมไว้ปั่นแบบนี้นะครับ ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เริ่มสวยขึ้นมาแล้วนะครับ ครับเนี่ยครับ เอาเนื้อปูนครับไปทำเป็นน้ำ แล้วก็มาราดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้แบบ รูดแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คือให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ในการทำ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทำอยากได้กระถางนะครับ อยากทำกระถางดูคลิปนี้จบก็น่าจะ ได้ทำได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นการตายตัวนะครับ ว่าต้องให้ออกมารูปทรงไหนนะครับ มันจะเป็นแบบว่าขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละท่านนะครับ ครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้แปรงทาสีนะครับ จุ่มน้ำปัด ปัดให้รอบเลยนะครับ ครับพอปัดรอบเสร็จผมก็ใช้ด้ามแปรงนะครับ ขีดลายเส้นนะครับ ฉีดให้รอบๆเลยนะครับ ครับพอขีดรอบเสร็จก็ใช้แปรงปัดอีกรอบนึงนะครับ ปัดเอาขี้ปูนออกนะครับ ครับปัดขี้ปูนออกให้หมดเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่ปัดขี้ปูนออกเสร็จเดี๋ยวเราจะมาตัดขากระถางกันนะครับ ตัดขากระถางให้สวยงามนะครับ ผมจะใช้เป็นมีดทำครัวนะครับ ส่วน ปูนที่เราตัดออกเราก็เก็บไว้ใช้อีกนะครับ ครับใช้มีดตกแต่งนะครับ ครับผมก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขากระถาง ใช้มีดตกแต่งนะครับ แล้วเราก็จะเจาะรูระบายน้ำต่อนะครับ หลังจากที่ตัดขากระถางเสร็จ ครับเจาะรูระบายน้ำนะครับ ผมจะเจาะห้ารูนะครับ ตรงกลางหนึ่งนะครับ ส่วนด้านข้างอีกสี่นะครับ ครับพอเจาะรูระบายน้ำเสร็จคราวนี้เราจะมาทำขอบปากกระถางกันนะครับ ก็จะเป็นปูนที่ เราตัดออกมาแล้วก็ผสมทำนี่นะครับ จะวางวางวางไปแบบนี้เลยนะครับ วางไม่ต้องคิดนะครับ เดี๋ยวเราตอนเรา เอาท่อ พี วี ซี วิ่งเดี๋ยวเขาก็เข้าไปติดกับขอบปากกระถางเองนะครับ วางให้รอบๆครับ ครับหลังจากที่ วางปูนเสร็จคราวนี้ก็ใช้ท่อ พี วี ซี ผ่าครึ่งนะครับ รอบแรกก็จะวิ่งยากสักหน่อยนะครับ ครับพอได้รอบแล้วก็ สบายแล้วครับ ครับ ตรงไหนที่ เนื้อปูนน้อยนะครับเราก็ใส่เสริมเข้าไปนะครับขอบปากกระถาง ครับ จุดไหนที่เนื้อปูนน้อยเราก็ใส่ใส่เข้าไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำกระถางปลูกต้นไม้ไว้ใช้เองที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็มากดถูกใจกดคอมเมนต์แล้วก็ กดแชร์ให้นะครับ พอผมทิ้งไว้ครบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็มายกออกจากแบบทรายนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ เผื่อผมทำอีกผมก็จะลงคลิปลงวิดีโอ